วัดบ้านโค้ง บ้านโค้งบ้านโค้ง <laughs> เหล้านี่เอามาไว้ต่างหากเนาะ
เออ
แยกมาไว้
มาไว้ใกล้บ้าน
วัดบ้านโค้ง งามงาม เฮือนเก่า เหล้าเก่า อันนี้แม่นหยังอ้ายนี่
เครื่องกวดเป็นแบบ เป็นสโมสรของตาเสียง
โอ้สโมสรตาแสง
เออ
ตาแสงบ้านโค้ง
เออตาเสียงบ้านโขง แม้แต่กับบ้านเฮาพุ่นล่ะได้มาเฮ็ด
ผมว่ามันเติมบ่มาเฮ็ด
เออบ้านเติมแด่นี่เฮ็ดเปียกบ้านที่เข้า
เนาะ
ตาเสียงเดียวล่ะเครื่องกวดยังมีตาเสียงนี่
บ้านโค้งนี่ก็บ่มีเจ้าอยู่เด้นี่เนาะ
ก็บ่มี
วัดนี่ก็บ่มีเจ้าอยู่คือกัน
บ่มีเจ้าคือเดียวบ้านเติม
วัดนี่งามคัก สร้างก่อนบ่รึสร้างหลังบ้านเติม
สร้างหลังบ้านเติม มันเป็นระยะเดียวแต่ว่าสร้างหลังกัน อันนี้
คักล่ะ งามงาม วัดศิลปะแบบหัวพัน โอ้แต่ว่าเพิ่นปัดกวาดสะอาดอนามัยดีแท้ บ่มีเจ้าอยู่แหม
เป็นประชาชน
เนาะ
มีสาพันธ์วัดปะ
วัดบ้านโค้ง เออ วัดงามแต่บ่มีเจ้าอยู่ บ่มีพระสงฆ์จำพรรษา โอ้ย บ้านแต่เก่ามานี่บ่เรือนปูนบ่หลายปานนี้เดะ มีแต่เรือนมุงใบค้อ บัดเทื่อนี้มาแล้วก็ เพิ่นก็ม้างออกไปแหน่ละ แต่ก็ยังงามอยู่คือเก่า อืม บ้านแบบโบราณเป็นบ้านนี้เป็นบ้านผู้ลาวเดะ นับถือศาสนาพุทธ งามคัก อันนี้เป็นหอแจก หรือว่าศาลาการเปรียญ อันนี้ภายในวัด ภายในสิม เทิงๆประดับลวดลาย อะไร ครับ แต่ว่านี่เพิ่นเขียนใหม่เบิด ตัวเก่ามันลึบเบิดแล้ว
เก่า
เขาต้องมือเดิน
เทิงคนก็บ่อยากเฮ็ดหลายเลยเด้
เนาะ
นั่นแหละพอสมควรก็จะ สังคม
อันนี้พระเก่าบ่
ครับพระหล่อปูนเก่า
หล่อปูน
เขียนอะไรเขียนใหม่
เขาต้อง
แต่ว่าสิมมันสิมเก่าเพิ่นลายมันลึบแล้วก็เขียนใหม่
เปลี่ยนไป
อันนี้เป็นลายใหม่ไหมเนาะ
เนาะ
พระมีเอกลักษณ์ ไทย
เป็นเก่านะมันเป็นนั่น